4 เหตุผลสำหรับท่านใดนะครับที่คิดจะหาสุนัขเยอรมันเชฟเพิร์ดมาเลี้ยงนะครับผมต้องฟังคลิปนี้ให้จบนะครับก่อนตัดสินใจนะครับผม สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโอเลี้ยงบักหมามึนนะครับผมคลิปนี้ผมจะมาบอกถึงว่าทำไมถึงต้องมี 4 เหตุผลในการเลี้ยงดูสุนัขสายพันธุ์นี้นะครับผม ไปฟังกันเลยนะครับ เหตุผลข้อที่1นะครับผมนั่นก็คือต้องมีใจรักนะครับผมอย่างที่บอกนะครับผม ต้องมีใจรักในสายพันธุ์นี้นะครับเพราะว่าอะไรหนึ่งนะเขาดูเท่ smart นะฮะฉลาดแสนรู้นะครับผมแต่ด้านเสียก็มีนะครับผมถ้าเกิดไม่มีใจรักแล้วจะเอามาเลี้ยงทำไมล่ะถ้ามันส่งผลเสียมาให้เราเราจะรับมือยังไงไหนบอกว่ามันฉลาดไหนบอกว่ามันแสนรู้พอมาเจอจริงๆแล้วกลับเป็นนิสัยแบบนี้มีความก้าวร้าวบ้างดื้อกัดแทะข้าวของอย่างเงี้ยเราจะรับกับนิสัยพวกนี้ได้ไหมนะฮะถ้าไม่มีใจรักแล้วมันก็จะลำบากในการเลี้ยงดูนะครับผมเหตุผลข้อที่2นะครับผมนั่นก็คือนะครับผมความรู้นะครับผม อันดับแรกเลยนะครับผมเราจะต้องศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับนิสัยใจคอนะครับผมการกินนะครับอาหารเราจะให้เขากินอาหารแบบไหนนะฮะ1อาหารเม็ด2อาหารบาร์นะครับผมเราควรจะศึกษานะครับผมเพื่อจะได้ไม่เป็นโทษแก่น้องหมานะครับผมแล้วก็การเป็นอยู่นะครับผมเราจะให้เขาอยู่แบบไหนนะฮะอยู่แบบถ้าเกิดหน้าร้อนเนี่ยอยู่แบบร้อนได้ไหมหรือต้องมีพัดลมหรือต้องมีแอร์นะครับผมแล้วก็ขนสั้นหรือขนยาวนะครับผมในฤดูผลัดขนเนี่ยเราจะดูแลเขายังไงนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมโรคนะครับผมโรคต่างๆนะครับผมโรคข้อสะโพกนะฮะก็โรคลำไส้อักเสบพวกนี้เราจะรับมือยังไงนะครับเราจะต้องมีความรู้ด้วยนะครับผมไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วไปเอามาเลี้ยงได้เลยนะครับผมอยากเลี้ยงเห็นเขาเลี้ยงกันเยอะแยะนะครับผมแล้วเอามาเลี้ยงนะครับโดยที่เราไม่รู้จักนิสัยใจคอเขานะครับผม เหตุผลข้อที่3นะครับผมนั่นก็คือนะฮะเงินนะครับผมหรือว่าทุนทรัพย์ในการเลี้ยงดูนะครับผมเพราะว่าค่าตัวน้องนี่ก็ถือว่าสูงนะครับผมแพงเหมือนกันนะฮะถ้าระดับสายประกวดนะครับผมที่จิตประสาทดีๆนะครับพ่อแม่พันธุ์นำเข้านะครับที่มีรางวัลเป็นการันตีในการประกวดผ่านสนามมาอย่างเยอะแยะแล้วนะครับผมราคาจะอยู่ที่ประมาณ 30,000 อัพเลยนะครับผมถือว่าค่อนข้างสูงแต่เราจะได้สายพันธุ์ที่ดีนะฮะผมมีจิตประสาทที่มั่นคงนะฮะแต่ถ้าระดับเฝ้าบ้านเฝ้าสวนซื้อมาเลี้ยงเป็นเพื่อนเฉยๆนะฮะก็อยู่ประมาณสักตอนนี้นะฮะราคาประมาณตอนนี้จะอยู่ประมาณที่ 8,000 บาทขึ้นไปนะครับผมราคาระดับนี้จะไม่มีใบรับรองพันธุ์ประวัตินะฮะก็จะเสี่ยงต่อเป็นโรคข้อสะโพกโรคต่างๆนะครับผมนี่เฉพาะค่าตัวก็ถือว่าแพงใช้ได้นะครับผมยังไม่รวมค่าอาหารนะฮะรายเดือนเท่าไหร่นะครับผมค่าขนมค่าของเล่นนะฮะค่ายานะครับผมของต่างๆตามมาเยอะแยะเลยนะครับผมฉะนั้นเราต้องคำนวณนะฮะพิจารณาตัวเองว่าเราพอที่จะมีทุนทรัพย์ต่อเดือนเนี่ยสำหรับน้องหมาได้ไหมนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่มีทุนทรัพย์เพียงพอในการเลี้ยงดูเขานะครับก็จะส่งผลให้น้องหมารับสารอาหารไม่เพียงพอนะครับผมก็จะทำให้เกิดโรคต่างๆตามมาในที่สุดนั่นเองนะครับผมเอาละครับผมมาถึงเหตุผลข้อสุดท้ายนะครับผมเป็นเหตุผลที่จะต้องมีนะครับผมขาดไม่ได้จริงๆนะครับผมสำคัญมากๆนะครับผมอันก็คือนะครับ เวลาครับผมเวลาสำคัญมากๆนะครับผมอย่างที่บอกไปนะครับสุนัขสายพันธุ์เป็นสุนัขสายพันธุ์ใหญ่นะครับผมพลังงานเยอะนะครับชอบกิจกรรมนะครับผมไม่ชอบอยู่บ้านเฉยๆนะครับผมถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่มีเวลานะครับพาเขาออกไปสังคมมนุษย์นะครับผมพาเขาออกไปสังคมกับสุนัขสัตว์ตัวอื่นนะครับผมพวกนี้จะสร้างปัญหาให้เขาได้นะครับผมเพราะว่าอะไรนะฮะถ้าพลังงานเขาเหลือล้นนะฮะเขาก็จะระบายพลังงานออกด้วยวิธีการหนึ่งและเห่ามั่วฮะสองกัดแทะข้าวของนะครับผมก่อกวนทำลายข้าวของอะไรประมาณนี้นะครับผมฉะนั้นแล้วนะครับผมผู้ที่คิดจะเลี้ยงนะครับต้องมีเวลาให้เขานะครับอย่างเพียงพอนะครับอย่างน้อยๆนะครับเช้าเย็นหรือเช้าอย่างเดียวก็ได้เย็นอย่างเดียวก็ได้เป็นเวลาประมาณ30นาทีถึง1ชั่วโมงครับพาเขาไปออกกำลังกายพาเขาไปเข้าสังคมมนุษย์นะครับผม และพาเขาไปเข้ากับสังคมสัตว์เลี้ยงตัวอื่นนะครับผมเขาจะได้ไม่สร้างปัญหาหรือพฤติกรรมก้าวร้าวนะครับผมถ้าเราไม่มีเวลาแล้วนะครับผมพวกนี้มันจะส่งผลเสียให้กับน้องหมาของเราเป็นอย่างมากนะครับผมเราจะควบคุมเขายากขึ้นนะครับผมมันจะมีการเห่ามั่วบ้างแหละทำลายข้าวของบ้างแหละนะฮะฉะนั้นนะครับผมคิดให้ดีนะครับก่อนจะหามาเลี้ยงว่าเรามี4ข้อนี้หรือเปล่านะครับถ้าขาดข้อใดข้อหนึ่งไป มันอาจจะส่งผลเสียหรือพฤติกรรมต่างๆของน้องหมาตามมาในที่สุดนะครับผม โอเคนะครับผมถ้าเกิดว่าใครนะครับผมเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมก็สามารถกดไลค์กดแชร์นะครับผมและอย่าลืมกดติดตามช่องโอเลี้ยงบักหมามึนนะครับผมเผื่อผมมีอะไรมีข้อมูลอะไรดีๆมาเล่าสู่กันฟังนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ